รักนี้แม่จัดให้ เจ้าหญิงเคทและเจ้าชายวิลเลียมคู่รักราชวงศ์ perfect ดุจเทพนิยายเนี่ยเบื้องหลังมีคุณแม่คอยจัดแจงอยู่นะฮะ เจ้าหญิงเคทเกิดในครอบครัวฐานะปานกลางนะครับที่บ้านทำธุรกิจขายของเกี่ยวกับงานปาร์ตี้ แล้วคุณแม่เนี่ยก็มีความฝันว่าอยากจะให้ลูกสาวเนี่ยได้มีสามีที่รวยนะครับจึงกู้เงินให้ไปเรียนในโรงเรียนที่แพงที่สุดในอังกฤษ และในช่วงปิดเทอมซัมเมอร์นะฮะเมื่อแม่ของเธอรู้ว่าเจ้าชายเนี่ยจะไปทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่แอฟริกานะครับแม่ก็ได้ส่งเคทไปทำกิจกรรมช่วงซัมเมอร์ที่เดียวกับเจ้าชายวิลเลียมจริงๆแล้วเจ้าหญิงเคทเนี่ยโตกว่าเจ้าชายหนึ่งปีนะฮะแล้วเธอก็เข้ามหาวิทยาลัยก่อนแม่ของเธอก็เล็งแล้วว่าเจ้าชายน่าจะได้เรียนที่นี่นะครับเพราะเป็นมหาวิทยาลัยที่ดี แต่พอเจ้าชายเนี่ยมีความประสงค์อยากจะเรียนที่เซนต์แอนดรูเพราะว่าอยู่ไกลจากตัวเมืองลอนดอนเพราะว่าอยากจะปลีกวิเวกอะไรอย่างเงี้ยแม่ของเธอเนี่ยก็ให้เธอลาออกจากที่เรียนเดิมครับเพื่อมาสมัครเรียนใหม่ที่เซนต์แอนดรูในคณะเดียวกับเจ้าชาย แล้วก็กลายเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับเจ้าชายเลย นอกจากเป็นเพื่อนร่วมชั้นแล้วเนี่ยเธอก็ยังอยู่หอพักเดียวกันอีกด้วยทำกิจกรรมร่วมกันเล่นกีฬาเหมือนกัน ช่วยกันติวการบ้าน และวันดีเดย์วันเผด็จศึกก็มาถึงนะฮะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจัดงานแฟชั่นโชว์การกุศล พอนางรู้ว่าเจ้าชายจะมาดูเนี่ยก็ไปปรึกษาแม่นะฮะคุณแม่ก็ให้คำแนะนำว่าจงโชว์เรียวขาสวยๆที่พระเจ้าให้มาอะไรประมาณนี้ตอนแรกเนี่ยชุดที่เคทต้องใส่เดินเนี่ยเป็นชุดสเวตเตอร์ตัวใหญ่แบบนี้นะฮะแต่พอรู้ว่าเจ้าชายจะมาดูเนี่ยเจ้าหญิงเคทก็ถอดออก แล้วก็ด้านในเป็นชุดซีทรูสีดำสุดเซ็กซี่นะฮะซึ่งหลังจากแฟชั่นโชว์นั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ได้คบกันแบบลับๆ แต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยเจ้าชายก็มีความเจ้าชู้อยู่มากเลยนะฮะแล้วเจ้าชายก็มีข่าวกับสาวๆเยอะเลยในช่วงนั้น ก็เป็นสาเหตุทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องห่างกันระยะหนึ่งจนกระทั่งเจ้าชายก็ตระหนักได้ว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนดีเท่าเคทอีกแล้วนะฮะเจ้าชายก็ได้ไปเข้าทางคุณแม่นะฮะขอให้คุณแม่เนี่ยจัดดินเนอร์ขึ้นมาในบ้านของคุณแม่เองนะฮะแล้วก็เชิญเจ้าชายแล้วก็เคทเนี่ยเพื่อปรับความเข้าใจกันสุดท้ายแล้วในดินเนอร์ครั้งนั้นนะครับเขาไม่ได้คุยกันถึงเรื่องว่าจะกลับมาคบกันไหมแต่เขาคุยกันไปถึงเรื่องแต่งงานเลย ในที่สุดเขาทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกันนะครับเรียกได้ว่ารักนี้คุณแม่จัดให้ของจริง
สปอนเซอร์เข้าได้นะ